โอเค ไงก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อันนี้ยินดีต้อนรับนะฮะ อันนี้น้องลีจากช่องตะลอนบอร์ดนะฮะ ก็วันนี้ไม่ได้มีอะไรฮะ แค่จะมาจะบอกว่าตอนนี้ช่องของเราตะลอนบอร์ดนะฮะ มีสปอนเซอร์มาแล้วนะฮะ ตบมือ ตบเองก็ได้เหรอ เฮ้ยวันนี้เราจะมาขอบคุณสปอนเซอร์นะฮะสำหรับแบรนด์ช่องเราของเราช่องตะลอนบอร์ดนะฮะ ก็คือตอนนี้ฮะต้องขอบคุณทาง เสื้อสวยๆมาให้เรานะครับผม นะ นี่ นะฮะเดี๋ยวเลจะขึ้นข้างๆให้ดูแล้วกันว่าเวลาใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะฮะข้างๆ ข้างไหนดีนี่ฮะตัวแรกลายนี้ เป็นข้างหน้านะเป็นสีขาว ข้างหน้าข้างสีขาวแล้วข้างหลังจะเป็นเสื้อนี่ฮะโลโก้แบรนด์นะฮะใหญ่ๆสวยๆนะถือว่า ใครชอบสี dark dark ดำๆนะแล้วก็ลายขาวๆแบบนี้แนะนำตัวนี้เลย นะอีกตัวหนึ่งสีเทาฮะจะเป็นสีเทาแล้วมี paint สีดำข้างตรงกลางนะฮะ ข้างหลังอันนี้ด้านหลังนะอ่าด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้ฮะคล้ายๆตัวเมื่อกี้สีดำแต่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 ชื่อโลโก้จะเป็นสีดำนะฮะ คล้ายๆกันเนาะโอเค ส่วนตัวที่เลชอบที่สุดนะก็คือต้องเป็นตัวนี้เลย เป็นตัวการ์ตูนญี่ปุ่นแล้วกันเนาะเออ นี่เลยตัวนี้เลยฮะเลชอบมากตัวนี้ต้องขอบคุณทางสปอนเซอร์ใจดีด้วยนะที่ส่งตัวนี้มาให้เลรู้สึกว่าเออเราชอบตัวนี้มากเลย ตัวนี้ฮะเป็นตัวการ์ตูนญี่ปุ่นผู้หญิง นะ ชุดนักเรียนญี่ปุ่นด้วยนะกำลังจะเตะอะไรบางอย่างนี่แหละแนะนำเลยถ้าใครชอบสนใจรีบสั่งเลยตัวเนี้ยเออขายดีมากตัวนี้โอเคยังไงก็ ขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์ใจดีด้วยนะฮะที่ส่งเสื้อมาให้อีกรอบหนึ่งนะฮะตบมือ ตบเองก็ได้เหรอนี้ก็หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปไปแล้วนะฮะก็เป็นคลิปตัวแรก teaser ตัวแรกของเลที่เลถ่าย ออกมา MV นะฮะสถานที่ก็เหมือนเดิมที่สะพานเขียวใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่สะพานเขียวก็ลองไปหาดูได้นะฮะข้างบนนี้เลยนะ ข้างบนนี้เลย <laughs> นะครับก็ลองไปหาดูได้สถานที่ก็จะเป็นสะพานเขียวเนาะอยู่ข้างๆสวนลุมสามารถเดินทางไปได้เลยนะฮะเดินทางไม่ลำบากสถานที่สวยถ่ายรูป MV สวยมากแนะนำว่าลองพาแฟนไปถ่ายรูปดูนะสนุกดีแค่จะมาบอกข่าวดีสปอนเซอร์แค่นี้เองนะก็มีบอลนี้แล้วกันเนาะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะฮะจะไปไหนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเร็วๆนี้เราจะมีคลิปถ่ายกลางคืนรอติดตามชมกันเลยนะครับผมไปละบ๊ายบาย เจอกันฮะ